สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชร Unproductive Channel อีกครั้งนะครับ พบกันแบบนี้แน่นอนครับ จะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ ผมต้องมีเรื่องเสียทรัพย์มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแน่นอนครับ วันก่อนวันที่ 10 เดือน 10 เอาอีกแล้วครับ ผมไถไปเจอแก้วเก็บความเย็นมายี่ห้อหนึ่งครับ ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะครับ เห็นว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ทำการระดมทุนในเว็บไซต์ Kickstarter ได้สำเร็จ ซึ่งเขาจัดโปรโมชั่นอยู่คุ้มมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยลองกดมาทดลองใช้งานกันดูสักหน่อยนะครับ แก้วนี้มียี่ห้อชื่อว่า Flet นะครับ FLET ซึ่งแก้วอันนี้เขาโฆษณาจุดขายของเขาว่าสามารถเก็บความเย็นได้ยาวนานกว่าแก้วเก็บความเย็นปกตินานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้เหมือนเป็นแท่งอลูมิเนียมที่สามารถนำไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็นำมาใส่ในแก้วของเราใช้ให้ความเย็นกับเครื่องดื่มของเราทดแทนการใช้น้ำแข็งนะครับ แล้วอีกอันนึงก็เป็นแก้วใบเล็กที่สามารถสวมขวดหรือว่ากระป๋องของเราลงไปได้อย่างพอดีนะครับ เพื่อช่วยรักษาความเย็นของเครื่องดื่มของเราให้อุ่นขึ้นช้าลงได้นะครับ ส่วนตัวฝาของตัวแก้วใบใหญ่นะครับ มันจะมีลูกเล่นซ่อนมาอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวฝาเนี้ยมันสามารถเป็นได้ทั้งฝาแบบยกดื่ม แล้วก็เป็นหลอดดูดได้ในฝาเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าส่วนตัวของผมแล้วผมชอบที่จะไม่ใส่ฝาแล้วก็ยกขึ้นมาดื่มเลยนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกสดชื่นมากกว่าการที่ปิดฝาแล้วก็ยกดื่มครับ เพราะว่าริมฝีปากของเราสัมผัสกับความเย็นได้อย่างเต็มที่มากกว่านะครับ ส่วนตัว can cooler ของเขานะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 420 ml นะครับ และมีความพิเศษตรงที่ตัวแก้วใบนี้สามารถเป็นได้ทั้งแก้วน้ำดื่ม แล้วก็สามารถสวมกระป๋องหรือว่าขวดของเราลงไปเพื่อช่วยรักษาความเย็นของเครื่องดื่มของเราได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งตัวแก้วใบนี้เขาจะให้ฝามาทั้งหมด 2 อันนะครับ อันแรกเป็นฝาแบบยกดื่มธรรมดา แล้วก็อีกอันนึงเป็นชิ้นส่วนที่ทำให้เราสวมตัวขวดหรือว่าตัวของกระป๋องลงไปเข้ากับตัวแก้วได้อย่างพอดีนะครับ ซึ่งตัวฝาตัวนี้ทำมาจากวัสดุที่เป็นยางที่ค่อนข้างเนื้อแน่นนะครับ ซึ่งพอเราสวมกระป๋องหรือว่าขวดลงไปก็จะช่วยล็อกตัวกระป๋องหรือขวดของเราให้อยู่กับที่นะครับ แล้วก็ช่วยปิดช่องว่างที่เหลืออยู่ไม่ให้ความเย็นเล็ดลอดออกมาได้นะครับ หลังจากที่ของมาส่งสิ่งแรกที่ผมต้องรีบเปิดออกมาดูก็คือเจ้าแท่งเก็บความเย็นนี่เลยครับ เจ้าแท่งนี้จะเป็นเหมือนแท่งอลูมิเนียมที่งานเนียนกริบมากๆเลยครับ ไม่เห็นรอยต่อเลยสักนิดเดียว แล้วก็เมื่อถือขึ้นมาจะรู้สึกว่าเหมือนมีของเหลวอะไรบางอย่างไหลกลุกๆอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าไอ้ของเหลวข้างในเนี่ยครับเป็น drinkable water นะครับ ก็คือเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือดื่มได้ครับ ปลอดภัยแน่นอน ซึ่งเวลานำไปแช่แข็งมันก็จะแข็งเหมือนน้ำแข็งอยู่ด้านในนี้ช่วยรักษาความเย็นให้กับเครื่องดื่มเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ด้านล่างของเจ้าแท่งนี้มันจะมีร่องไว้สำหรับเสียบกับตัวแก้วนะครับ ซึ่งผมลองไปเสียบดูแล้วมันก็เหมือนมีแม่เหล็กที่ช่วยดูดให้มันติดลงไปตรงๆกับตัวแก้วนะครับ หลังจากที่ผมนำเจ้าแท่งนี้ไปแช่แข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ลองไปซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาทดลองกันนะครับ หลังจากที่ผมลองดื่มดูแล้วต้องบอกเลยครับว่ามันดีมากๆเลยนะครับ ฟีลลิ่งที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ มันทำให้เครื่องดื่มของเราเย็นฉ่ำๆเหมือนใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็มันทำให้เครื่องดื่มของเราเย็นขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่ในกระป๋อง เหมือนกับตอนที่เราใส่น้ำแข็งเปี๊ยบเลยครับ แต่พอเอามือจับดูมันก็ไม่ได้เย็นเท่าน้ำแข็งจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือมันไม่ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเราจืดหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากปกตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมสัมผัสได้ก็คือมันไม่มีกลิ่นตู้เย็นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า น้ำแข็งทำเองที่บ้านผมมันรู้สึกว่าเหมือนจะมีกลิ่นแบบตู้เย็นหรือว่ากลิ่นพลาสติกหน่อยๆออกมานะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งรู้สึกตัวตอนที่มากินเปรียบเทียบกับเจ้าแก้วตัวนี้ดูเนี่ยแหละครับ ตอนกินปกติผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่เพื่อนๆต้องระวังกันหน่อยนะครับ กินเรื่อยๆไม่มีน้ำแข็งแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ เมาแล้ว ส่วนเจ้าแก้วใบเล็กผมก็ลองเอามาสวมกระป๋องลงไปดูนะครับ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแก้วใบใหญ่แล้ว ต้องบอกเลยครับว่าความว้าวเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแก้วใบใหญ่มันจะรู้สึกเย็นฉ่ำยาวนานมากกว่า แต่ว่าเจ้า can cooler เนี่ยมันจะทำให้เครื่องดื่มเราอุ่นช้าลงเฉยๆนะครับ ใจผมเลยเอนไปหาแก้วใบใหญ่มากกว่าครับ เพราะว่ามันรู้สึกฉ่ำจากตัวแท่งอลูมิเนียมออกมานะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแก้วเก็บความเย็นคู่ใจราคาไม่แพงก็โดนป้ายยากันไปนะครับรับรองได้ครับว่าฉ่ำแน่นอน แล้วรอบหน้าผมจะมาพาเพื่อนๆโดนรูดซับไปกับอะไรไว้มาดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ